สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมา รีวิวกระเป๋าตังค์เคยรีวิวไปแล้วนะคะใบนี้นะคะที่หายทีนี้เราไม่อยากให้มันหายนะคะเราทำการไปซื้อโซ่มานะคะเพื่อ adapt นะคะนี่คือโซ่ของเรานะคะที่ใส่โซ่กระเป๋านะคะเราก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะคะเพื่อเป็น body cross นะคะทุกคน แล้วก็ มันมีรูอยู่นะแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ อีกสายหนึ่งนะคะทุกคน ก็ใส่ไปด้วยกันนะคะทุกคน แล้วก็จะ คล้องมาแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะทุกคน ในการทุกคนเสร็จแล้วเราก็ได้ crossbody เก๋ๆ เป็นไง ไม่ต้องกลัวหายแล้ว เป็นแบบ กระเป๋าตังค์พกพานะคะทุกคน